สวัสดีค่ะ พบกับดวงพรศาลพระภูมิไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้ดวงพรจะพามาฟังมาดูนะคะ การปลูกต้นไม้ที่เป็นมงคลแก่บ้านเรือนของเราและศาลของเราศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ของเราในบ้านนะคะ นิยมปลูกนะคะ เป็นต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลนะคะ ได้แก่ต้นดาวเรืองค่ะ เป็นดอกไม้มงคลที่นิยมปลูกกันมากด้วย ซึ่งที่เป็นมงคลและสีเหลืองดั่งทอง เสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า มีเงินมีทอง อีกทั้งคนไทยนิยมนำเอาดอกดาวเรือง มาร้อยเป็นพวงมาลัย ใช้ประกอบพิธีบูชาต่างๆ ทั้งในศาสนาพุทธและพราหมณ์อินดู โดยมีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้เกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นได้ ต่อมาต้นวาสนาด้วยความเชื่อว่าทำให้ผู้ปลูกมีโชคและและวาสนาที่ดี เกิดความสุขสมหวังถือเป็นไม้เสี่ยงทายถ้าสามารถปลูกได้สวยงามและออกดอกจะทำให้มีโชคลาภปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ด้วยดั่งหวัง ซึ่งลักษณะของพันไม้ชนิดนี้มีใบเรียบเหลี่ยมยาวสีเหลืองหรือสีขาวอมเหลือง ดอกวาสนามีสีขาวไปจนถึงสีชมพูมีกลิ่นหอมๆ ต่อมาต้นโป๊ยเซียน จะเป็นโป๊ยเซียนพันธุ์ใดก็ได้ แต่จะต้องมีดอกสีเหลืองหรือสีส้ม และจะเป็นมงคลอย่างยิ่ง หากเป็นสีส้มหรือสีเหลืองในดอกเดียวกัน โป๊ยเซียนเป็นไม้แห่งโชคลาภ จะนำโชคลาภมาให้กับผู้ปลูก สมัยก่อนเชื่อกันว่าหากโป๊ยเซียนบ้านไหนบานแปดดอก สิบหกดอก ถือเป็นของธรรมดา แต่ถ้าแปดดอกนั้นมีสีสวย ขนาดใหญ่ และดอกเรียงกันเป็นระเบียบ ก็อาจทำให้เจ้าบ้านมีโชค เป็นแสนๆก็ว่าได้ บานไม่รู้โรย ถือเป็นไม้ดอกที่ชื่อเป็นมงคลนานอยู่แล้วว่า บานไม่รู้โรยจะช่วยเสริมด้านความรักของผู้อยู่อาศัย และคู่รักให้ผูกพันมั่นคงต่อกัน โดยปกติเราจะเห็นดอกบานไม่รู้โรย อยู่ในพานพุ่มไหว้ครูเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งการนำดอกบานไม่รู้โรยชนิดนี้มาประดับตกแต่งเป็นความหมายว่าศิษย์จะให้ความเคารพและเชื่อฟังคำบัตรอบรมสั่งสอนไม่มีเสื่อมคลาย เปรียบเสมือนดอกบานไม่รู้โรย ต้นมะลิ เชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลที่สูงค่า จึงนิยมใช้บูชาพระ สีขาวอันบริสุทธิ์ และกลิ่นหอมเย็นๆไม่ว่าจะเป็นมะลิซ้อนมะลิลา ส่งเสริมสร้างสิริมงคลทางด้าน ทำให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์ มัก มีความรักและความคิดถึงแก่บุคคลทั่วไป นอกจากนั้นด้วยกลิ่นหอมๆของดอกมะลิ จึงนิยมนำมาลอยน้ำสำหรับดื่ม รวมถึงนำไปร้อยมาลัยสำหรับไหว้พระ และนำไปทำน้ำอบ น้ำปรุงเครื่องหอม เพื่อใช้ประพรมในเทศกาลต่างๆอีกด้วย ส่วนต้นกวนอิมเป็นไม้ยืนต้นที่มีชื่อใกล้เคียงกับเทพเจ้าของชาวจีนและชาวไทยให้ความเคารพบูชากันทั่วไป เชื่อกันว่าต้นกวนกวนอิม เงินกวนอิมทองนั้นเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะคนโบราณมักจะใช้ต้นไม้ทั้งสองนี้ชนิดนี้มาประกอบในพิธีบูชาเทพเจ้า เชื่อกันว่าเมื่อปลูกกวนอิมในบ้านจะเกิดเป็นสิริมงคล นำผลให้มีนำผลให้มีฐานะดี เกิดความร่ำรวย ซึ่งโดยปกติแล้วตามบ้านที่มีการตั้งศาลเจ้าที่ หรือเทพ เจ้าจีนมักจะนิยมนำเอาต้นกวนอิมมาประดับไว้ในแจกัน พร้อมๆกับการไหว้เทพเจ้า มีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้สำหรับการบูชาที่มีความเป็นสิริมงคล ต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าต้นโกศลเป็นต้นไม้มงคล ชื่อนั้นของเขาก็ฟ้องอยู่แล้วว่าต้นโกศลเป็นต้นไม้ที่เป็นมงคล ซึ่งเชื่อว่าคือการสร้างบุญคุณงามความดีช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข ต้นโกศลเป็นไม้ยืนต้นที่ได้ รับความนิยมมากๆ เนื่องจากสีสันสวยสดใสของใบ และคุณสมบัติที่ต้นโกศลเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป ตามบ้านเรือนต่างๆ ลักษณะของใบจะใหญ่และมีสีสัน ที่สีเขียวอมแดง อมเหลือง สลับกัน ดูสวยงามแปลกตา ต้นมะยม เป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมปลูกกันมากๆ โดยเฉพาะการปลูกที่หน้าบ้าน ด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้คนนิยมชมชอบ ไม่มีคนคิดร้ายหรือเป็นศัตรู เนื่อง เนื่องจาก ต้นมะยมจะเป็นผลไม้ที่คนไทยนิยมรับประทาน กันแล้วก็ยังสามารถนำส่วนต่างๆของพันไม้ชนิดนี้มาทำประโยชน์อื่นๆได้หลายอย่างอีกมากมายด้วย